สำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับฆาตกรที่มีความโรคจิต แล้วก็วิปริต ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ ถึงขั้นที่มีภาพยนตร์หลายๆเรื่องนะ ได้รับแรงบันดาลใจจากฆาตกรคนนี้ เขาคนนั้นคือ Ed Gein ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าศูนย์หก วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม Ed Gein เขาได้ถือกำเนิดขึ้น เขาเกิดที่เมืองลาคอสเคาน์ตี้ รัฐวิสคอนซิน พอเขาอายุได้สักห้าขวบเนี่ย ครอบครัวก็ได้ทำการย้ายที่อยู่มาอยู่ในเมืองเมดิสันที่หมู่บ้านแพลนฟิลด์ เนื่องจากครอบครัวเขาเนี่ยได้มาซื้อที่ในหมู่บ้านตรงนี้ ครอบครัวเขาประกอบไปด้วย พ่อแม่พี่ชายแล้วก็ตัวเขาเอง พ่อเขาเนี่ยชื่อจอร์จเขาประกอบอาชีพมาหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นช่างไม้นายหน้าขายประกัน แล้วก็ช่างฟอกหนัง จอร์จเนี่ยเขาเป็นคนที่ติดเหล้าหนักมาก แล้วพอเขากินจนเขาเริ่มเมาแล้ว เขาก็จะทำร้ายคนในครอบครัวอาละวาดโยนข้าวโยนของ ทีนี้แม่ของเอ็ดเนี่ยเธอชื่อออกัสตา เธอก็ไม่ได้มีอาชีพอะไรหรอก เธอก็เป็นแม่บ้านอยู่บ้านทำงานบ้านไป แต่เธอเนี่ยเป็นคนเคร่งศาสนา เนื่องจากเธอก็เกิดในครอบครัวที่เคร่งศาสนาเหมือนกัน แต่ว่าเธอเนี่ยดันเกลียดสามีเข้าไส้ แต่เธอบอกว่าเธอนั้นไม่คิดที่จะหย่ากับสามีเพราะเธอเคร่งศาสนาว่าสั้น ทีนี้พี่ชายของเอ็ดเนี่ยเขาชื่อว่าเฮนรี่ เขาเป็นคนที่ไม่สุงสิงกับใคร เป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา แม้กระทั่งครอบครัวของเขาเขาก็ไม่คุยด้วย ทีนี้พอพวกเขาย้ายมาอยู่ที่เมืองเมดิสันแล้ว พวกเขาก็ได้ทำอาชีพการทำฟาร์ม ซึ่งตัวเอ็ดกับพี่เนี่ยเขาจะได้รับอนุญาตให้ออกจากบ้านก็ต่อเมื่อตอนไปโรงเรียนเท่านั้น พวกเขาแทบจะไม่มีเพื่อนเลยเพราะเพื่อนมองพวกเขาว่าแปลกด้วยอุปนิสัยของพวกเขาแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยคุยกับใครอะเนาะ เพื่อนก็เลยไม่กล้าเข้าใกล้ ไม่กล้าที่จะแบบมาคุยมาสุงสิงด้วย ยิ่งพอเพื่อนคนอื่นเนี่ยเขากลับบ้านเขาก็จะไปเล่นเตะบอลทำนั่นทำนี่สร้างกิจกรรม แต่ตัวเอ็ดกับพี่เนี่ยกลับบ้านก็คือถูกขังเลย ห้ามออกจากบ้าน ทีนี้พวกเขาก็ใช้ชีวิตกันมาเรื่อยๆจนมาในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ พ่อของพวกเขาได้เสียชีวิตลง ทีนี้ก็เกิดปัญหาแล้วว่าไม่มีใครมาทำตัวฟาร์มนี้ต่อ ไม่มีใครช่วย แม่เขาก็เลยตัดสินใจให้พวกเขาออกจากการเรียน เพื่อที่จะให้พวกเขานั้นมาช่วยงานในฟาร์มแทน ทีนี้ตัวเอ็ดเนี่ยคือจากที่เขาไม่มีเพื่อนอยู่แล้ว เขาแทบจะไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้ว เขาก็ยิ่งไม่มีเพื่อนไปอีก ตัวพี่ชายของเขาก็ไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะพี่ชายเป็นคนที่ไม่คุยกับใครอยู่แล้ว ทีนี้แม่เขาก็เป็นเหมือนเพื่อนแล้วก็ครู เพราะว่าแม่จะคอยสอนทุกๆอย่างให้เขา ซึ่งแม่เนี่ยจะสอนเกี่ยวกับศาสนาให้กับเอ็ดซะส่วนใหญ่ ซึ่งคำสอนเธอเนี่ยจะออกไปทางแนวสุดโต่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าผู้หญิงทุกคนบนโลกนั้นเป็นโสเภณี หรือหญิงทุกคนบนโลกนั้นเป็นเหมือนปีศาจ และยังมีอีกว่าการมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ทำให้เรานั้นเป็นบาป และทำให้เราตกนรกได้วะสัน โอ้ตายแล้ว และตัวของออกัสตาเธอก็ยังไม่อนุญาตให้ไปคบเพื่อนคนอื่น ยกเว้นเธอคนเดียว โอ้โห สุดโต่งจัด มิหนำซ้ำเธอยังชอบพาเอ็ดนั้นไปดูการชำแหละซากสัตว์อยู่บ่อยๆ ทำไปเพื่อ เ <laughs> ทีนี้พวกเขาก็ดูแลฟาร์มนี้มาได้ประมาณ สามสี่ ปี ฟาร์มก็เกิดวิกฤตหนัก เนื่องจากผลผลิตที่เขาทำมามันไม่ได้ตามที่กำหนด ทีนี้ตัวเฮนรี่เนี่ยเขาก็เลยคิดว่าต้องไปหาอะไรทำเป็นอาชีพเสริมมาแหละ เขาจึงออกไปหาอาชีพอื่น ไม่ว่าจะเป็นช่างทำรั้ว ช่างไม้ ช่างทำหนังอะไรเงี้ยเขาหาหมดเลยเพื่อจะได้เอาเงินส่วนนั้นมาจุนเจือครอบครัวเขา ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยเฮนรี่เขาก็มีปากมีเสียงกับแม่ เนื่องจากตัวเฮนรี่เองนั้นเขาอยากออกไปใช้ชีวิต เขาอยากไปเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่อะไรใหม่ๆ เพราะว่าเขาอยู่แต่ในฟาร์มนี้เนาะ ตั้งแต่เล็กจนโต ซึ่งถ้าเขาไปแค่ตัวเขามันก็ไม่เท่าไหร่ไงทุกคน แต่ซึ่งตัวเอ็ดเนี่ยเขาได้ไปมีความรักกับหญิงแม่ม่ายลูกติด ซึ่งมันไม่ถูกมันไม่เข้าหูแม่เขาอยู่แล้วเพราะแม่เขาเกลียดผู้หญิงพวกนี้ หญิงที่มีสามีแล้วแล้วสามีเสียชีวิต แล้วก็เลี้ยงลูกคนเดียวนี่เธอไม่ชอบอะไรอย่างนี้ ซึ่งตัวเธอสามีเธอก็เสียไปอะทุกคน ทีนี้ <coughs> ในคืนวันหนึ่งในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ เขาทะเลาะกับแม่หนักมากเฮนรี่ทะเลาะหนักมาก แล้วจู่ๆฟาร์มเขาก็เกิดไฟไหม้ ทุกคนในฟาร์มก็พากันไปดับเลย เพื่อนบ้านเห็นก็พากันเอาน้ำมาดับแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ทีนี้ระหว่างที่พวกเขาดับไฟกันอยู่ ทุกคนกลับไม่เห็นตัวเฮนรี่ และทีนี้พอไฟมันดับหมดแล้วใช่ไหมทุกคน เจ้าหน้าที่เขาก็ได้ไปเจอร่างของเฮนรี่นอนเสียชีวิตอยู่ตรงไร่ข้าวโพด สภาพศพของเขาคือนอนคว่ำหน้า แต่ตรงศีรษะเนี่ยมีรอยเหมือนอะไรมากระทบและทำให้ศีรษะแตกกะโหลกร้าวแหละ แต่ตำรวจในยุคนั้นน่ะเขาเขาสรุปคดีนี้ว่าเป็นอุบัติเหตุ ซึ่งตัวเอ็ดก็ถูกตำรวจสอบสวนเหมือนกัน ซึ่งเขาก็ให้การกับตำรวจว่าเขาเนี่ยไม่เห็นพี่ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุแล้ว เขาพยายามวิ่งหา แต่ว่าควันไฟมันมันเยอะเกินเขาเลยหาตัวพี่ไม่เจอเขาว่า ทีเนี้ยพอเหตุการณ์นี้มันจบไปเขาก็สรุปคดีอะไรไปเนาะ ผ่านมาปีเดียว ในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า หญิงผู้อันเป็นที่รักของเอ็ดกรีนเธอได้เสียชีวิตลงก็คือออกัสตาแม่ของเขา เมื่อเอ็ดอยู่โดยที่ไม่มีแม่ เขาก็เหมือนนกที่ได้ออกจากกรงอ่ะ แต่ว่าเพื่อนบ้านอ่ะเขาไม่ค่อยชอบเอ็ด เนื่องจากเอ็ดน่ะมีความตุ้งติ้ง ซึ่งไอ้ความตุ้งติ้งเนี่ยมันเกิดจากแม่เขานี่แหละ เพราะแม่เขาน่ะตอนท้องเอ็ดใช่ไหม เธออยากได้ลูกผู้หญิง แต่เอ็ดน่ะดันมาเกิดเป็นลูกผู้ชาย ทีเนี้ยเธอก็เลยสอนทุกอย่างในแบบผู้หญิงให้กับเอ็ด ซึ่งคนสมัยนั้นน่ะ การที่ผู้ชายมาทำตัวตุ้งติ้งอะเนาะ ย้อนกลับไปเมื่อ แปดสิบ ปีที่แล้ว เก้าสิบ ปีที่แล้วอะคือมันเป็นเรื่องที่แปลกสำหรับคนยุคนั้น ทีนี้แม่ของเอ็ดเขาเสียชีวิตได้ไม่นานเนาะ เอ็ดเนี่ยยังวนกลับไปที่สุสานที่ฝังหลุมศพแม่นะ แล้วเขาก็ไปขุดเอากระดูกแม่ กระกระดูกที่เป็นหัวกะโหลกอะกลับมาบ้าน แล้วก็เอามาจัดท่าทางให้เหมือนว่าเธอยังมีชีวิตอยู่อะแล้วก็เล่านิทานให้เธอฟัง คือณจุดเนี้ยคือเอ็ดน่าจะเริ่มละเริ่มมีความวิปริตเพิ่มขึ้นแล้ว ซึ่งเขาก็เริ่มพัฒนาตนเองจากที่ขุดหลุมศพแม่ เขาก็เริ่มไปขุดหลุมศพที่เป็นหลุมศพของหญิงชรา อายุใกล้ๆกับแม่ของเขา เมื่อเขาไปขุดศพเหล่านั้นขึ้นมา เขาก็จะนำศพเหล่านั้นมาถลกหนังออก แล้วก็มาตัดเย็บให้เป็นสูท แล้วบางครั้งเนี่ยเขาก็ยังมีถลกหนังหน้านะทุกคน แล้วก็มาทำเป็นหน้ากากเว้ย โอ้เริ่มวิปริตขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในรายงานเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเอ็ดได้ขุดศพพวกนี้ขึ้นมาทั้งหมด เก้า ศพ ซึ่งอาจจะมีศพมากกว่านั้นด้วย ทีเนี้ยเอ็ดเขาก็ได้พัฒนาตัวเองจากแค่โจรขโมยศพมาเป็นฆาตกร ซึ่งเหยื่อรายแรกของเขาเนี่ยชื่อนางมารีโฮแกน เป็นหญิงม่ายอายุ ห้าสิบห้า ปี ซึ่งคดีนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่ง เก้าห้าสี่นะเธอเป็นเจ้าของร้านอาหารแล้วก็เป็นเจ้าของร้านบาร์ด้วยร้านชื่อโฮแกนทราเวนอยู่ในหมู่บ้านไพรโกฟอยู่ในเมืองเดียวกันแต่คนละหมู่บ้านวิธีการสังหารของเอ็ดคือเขาใช้ปืนพกยิงไปที่ท้ายทอยของเหยื่อในตอนที่เธอกำลังหันหลังเธอไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำเมื่อเขาทำอะไรเสร็จแล้วเขาก็ได้นำร่างของเธอเนี่ยลากออกไปทางประตูจนไปถึงที่จอดรถแล้วก็เอาร่างของเธอขึ้นหลังรถของเขาเองอะขับไปที่ฟาร์มแล้วก็ไปจัดการอย่างที่ว่าทีนี้ตัวตำรวจเนี่ยที่นี่เหมือนมีลูกค้าจะเข้ามาซื้อของในบาร์แต่ว่าพอเข้ามาแล้วไม่เห็นกับโฮแกนเว้ยเขาเห็นเพียงแค่กองเลือดเขาก็เลยทำการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจพอเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยเขาก็ตรวจสอบอะไรเสร็จแล้วเห็นปลอกกระสุนปืนเขาก็รู้แล้วแหละว่านี่คืออาวุธสังหารแต่ว่าตำรวจสืบหายังไงก็หาตัวของโฮแกนไม่เจอสักทีพอผ่านไปหลายปีเนี่ยมีเจ้าของโรงเลื่อยคนหนึ่งเขาได้มาบอกตำรวจภายหลังนะว่าเขาเคยคุยกับตัวเอ็ดเรื่องของโฮแกนเออว่าเห็นโฮแกนไหมตอนวันเกิดเหตุอย่างนั้นอย่างนี้ทีนี้ตัวเอ็ดเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าเธอก็ไม่ได้หายไปไหนนะเธอก็อยู่ในฟาร์มนี่ไงซึ่งตอนนั้นน่ะเจ้าของเจ้าของโรงเลื่อยเนี่ยเขาก็คิดว่าตัวเอ็ดน่าจะพูดเล่นแต่เอ็ดเขาได้เก็บศพของนางมารีโฮแกนไว้ในฟาร์มเขาจริงๆทุกคนเขามีความโรคจิตขึ้นเรื่อยๆฆ่าคนโดยที่ไม่ไม่รู้สึกไม่รู้สึกอะไรเลยอะทีนี้มาเหยื่อรายที่สองของเขาเธอชื่อบริสเนตวอร์เดนเหตุเกิดในปีหนึ่งเก้าห้าเจ็ดเธอเป็นหญิงม่ายวัยหกสิบปีเป็นเจ้าของร้านขายอุปกรณ์เหตุเกิดขึ้นวันเสาร์ที่สิบหกพฤศจิกายนเอ็ดเขาเข้ามาในร้านตอนที่ไม่มีคนอีกแล้วเหมือนกันกับของนางมารีโฮแกนพอเขาเข้ามาเขาก็ชวนตัวเหยื่อเนี่ยก็คือนางเบอร์เน็ตเนี่ยคุยสัพเพเหระจนถึงจังหวะหนึ่งที่เธอเผลอเธอหันหลังให้กับเอ็ดเอ็ดก็ได้หยิบปืนไรเฟิลที่นี่ใช้ปืนไรเฟิลเว้ยยิงไปที่ท้ายทอยของนางเบอร์เน็ตพอเขายิงเสร็จเขาก็ได้ใช้รถของที่ร้านนี่แหละขนศพเธอไปผ่านไปสักพักลูกชายของนางเบอร์เน็ตเนี่ยเขาชื่อแฟรงค์นะทุกคนได้กลับมาจากการล่าสัตว์พอเขากลับมาที่ร้านเนี่ยเขาสงสัยว่าประตูล็อกแต่ว่าทำไมไฟยังเปิดอยู่ซึ่งแม่แม่เขาน่ะไม่ใช่คนอย่างนั้นที่จะเปิดเปิดไฟไว้ขนาดร้านมันล็อกเนาะเขาก็เลยสะเดาะกลอนเข้าไปสิ่งที่เห็นคือเครื่องคิดเลขหายไปแต่มีรอยเลือดกระจายอยู่เต็มไปหมดเลยซึ่งรอยเลือดที่กระจายเนี่ยกระจายยาวจนไปถึงประตูหลังร้านนะทุกคนแล้วรถก็หายไปเขาก็เลยทำการไปแจ้งตำรวจทีนี้ตำรวจก็ได้สอบถามเพื่อนบ้านในละแวกนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ได้บอกว่าได้ยินเสียงปืนแล้วก็สักพักก็มีรถของร้านเนี่ยขับสวนออกไปซึ่งหลักฐานสำคัญที่ทำให้เอ็ดถูกจับได้เนี่ยเกิดจากใบเสร็จใบหนึ่งซึ่งใบเสร็จใบนี้เนี่ยมีทั้งวันและเวลารวมไปถึงชื่อคนที่มาซื้อของอยู่ที่ร้านค้านี้ชื่อนั้นก็คือเอ็ดกรีนตำรวจก็เลยตามไปที่บ้านเอ็ดพอตำรวจไปถึงเนี่ยเอ็ดกลับไม่อยู่บ้านตำรวจก็เลยพังประตูเข้าไปพอเจ้าหน้าที่ตำรวจพังประตูเข้าไปเนี่ยพวกเขาก็ถึงกับผงะเลยเพราะว่ากลิ่นจากบ้านเอ็ดน่ะมันเหม็นมากไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเหมือนเนื้อเน่าเหมือนซากสัตว์ที่แบบดองไว้อะแล้วก็มีทั้งกลิ่นเลือดกลิ่นแบบมันคละคลุ้งไปหมดแต่ตำรวจก็ไปพังอะกับอีกอย่างหนึ่งคือเขาไปเห็นชิ้นส่วนของมนุษย์เว้ยกระจัดกระจายเต็มบ้านมีทั้ง ที่ผนัง ซึ่งที่ผนังเนี่ยเอ็ดเขาได้นำผิวหนังของมนุษย์ไปแขวนไว้เหมือนเป็นงานศิลปะนะทุกคน และตำรวจก็ยังพบอีกว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างในบ้านเนี่ยเขาทำมาจากหนังมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟโต๊ะเตียงเก้าอี้ทำจากหนังมนุษย์หมดเลย และตำรวจก็ยังไปเจอกับชิ้นส่วนมนุษย์ห้าสิบศพซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่ไม่สามารถเอามาประติดประต่ออะไรกันได้คือมันไม่ตรงกันเลยแต่ละร่างทีนี้ตำรวจก็ไปจับตัวเอ็ดเขาก็สารภาพหมดเลยว่าเขาเป็นคนทำเองแม้กระทั่งเรื่องที่โจรขโมยศพในสุสานก็เป็นเขาเองที่เป็นคนทำซึ่งตำรวจก็เหมือนได้ซักถามว่าเขาทำอย่างนั้นไปทำไมเขาก็แค่บอกว่าเขาหลงไหลในร่างกายของผู้หญิงเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาอยากเป็นผู้หญิงซึ่งตำรวจก็ได้ไปถามเพื่อนบ้านว่าเออเอ็ดเนี่ยเป็นคนยังไงนะตัวเพื่อนบ้านก็บอกว่าเอ็ดเนี่ยมักจะเอาเนื้อมาฝากเพื่อนบ้านอยู่เป็นประจำซึ่งเอ็ดบอกว่าเนื้อที่ให้เนี่ยมันคือเนื้อกวางแต่ตัวเอ็ดน่ะไม่เคยเข้าป่าล่าสัตว์เลยนะแล้วมันจะเอาเนื้อกวางมาแต่ไหนซึ่งพอสืบสวนคดีอะไรเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องขึ้นศาลพอขึ้นศาลแล้วทีเนี้ยเอ็ดน่ะถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล Central State ต่อมาเอ็ดก็ได้ย้ายไปรักษาตัวที่สถานวิจัยและดูแลผู้ป่วยทางจิตนะที่เมนโดตาซึ่งในระหว่างที่อยู่ในนั้นบ้านของเขาก็ดันเกิดไฟไหม้ขึ้นมาต่อมาศาลได้ตัดสินให้เอ็ดเนี่ยมีความผิดจริงแต่ว่าทำไปเพราะอาการป่วยทางจิตดังนั้นเขาจึงถูกควบคุมตัวอยู่ในเมนโดตาจนถึงวาระสุดท้ายของเขาเขาเสียชีวิตวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ซึ่งภายหลังเนี่ยตำรวจเขาก็ได้สันนิษฐานไว้ว่าเอ็ดนี่แหละน่าจะเป็นคนที่ฆ่าพี่ชายเป็นศพแรกซึ่งในระหว่างปีที่พี่เขาเสียคือ หนึ่งเก้าสี่สี่ ใช่ไหมจนถึงปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด มันก็มีคดีคนหายในป่ามีทั้งเด็กหายซึ่งตำรวจเขาสันนิษฐานไว้ว่าเอ็ดน่ะน่าจะเป็นคนทำเหมือนกันและด้วยความที่เขามีความจิตทำให้ภาพยนตร์หลายๆเรื่องเนี่ยสนใจในตัวของเอ็ดกรีนแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเขาด้วยอายกตัวอย่างเรื่องแรกไซโคปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ตัวละครที่ชื่อว่าเบธนอร์แมนเขามีความหลงไหลและคลั่งไคล้ในตัวแม่ของเขาที่เสียชีวิตไปยังมีหลายเรื่องนะทุกคนอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง The Texas เรื่องนี้เนี่ยซึ่งฆาตกรตัวนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตากันมาแล้วที่เขาจะถือเลื่อยแล้วก็วิ่งไล่ฆ่าคนซึ่งเอกลักษณ์ของฆาตกรคนนี้คือใส่ผิวหนังมนุษย์ใส่หน้ากากมนุษย์ซึ่งมันก็มีสองภาคนะก็คือภาคปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ กับปี สองพันยี่สิบสอง ไปหาดูได้นะครับน่าจะมีใน Netflix นะแต่เราเราเคยดูหมดแล้วแหละสนุกดีสนุกอ่ะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับฆาตกรที่มีความโรคจิตและวิปริตที่สุดในประวัติศาสตร์ถ้าข้อมูลในคลิปนี้มีข้อมูลที่ผิดไปหรืออาจจะไม่ถูกต้องอย่างไรก็ขอกราบขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านไว้ด้วยนะที่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพูดมากไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube Fanpage แล้วก็เป็น TikTok ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับผมบุยบุย